หนึ่งสองเอาแล้วใช่ไหมอ่า เงินเดือนหมื่นหกที่ไหนไม่จบ มาจบที่นี่ค่ะธนาเดชออโต้สาขาที่สองอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา
ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่ พี่ติดไฟ
อ่าสวัสดีค่ะ พบกับเซลล์นุชธนเดชออโต้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา อีซูซุ All New ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวสูงตัว S อ่าเป็นตัวนี้เลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเขาอยู่ที่แค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าผ่อน แปดพัน ตลอดอายุสัญญาอ้าวคันนี้เป็นรถขึ้นมาใหม่ค่ะ ลูกค้าค่ะ มาดู ออปชั่นของเขา ทางร้านเราใส่แม็กเต็มล้อให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยล้อของเราเป็นขอบสิบ แปดนะคะ ลูกค้าอ่า ด้านหลังก็แม็กใหม่ยางใหม่ทั้งสี่ล้อเลยเหมือนกันอ่าชมรอบคันก่อนชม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  อ่าชมรอบคันแล้วเราก็มาดูภายใน ห้องผู้โดยสารของเรา <laughs> เอามันก็เปิดประตูมาได้ อ่าเปิดได้แล้วอ่ามา <laughs> ด้านในของเขานะคะจะเป็นเกียร์ปกติเนาะเกียร์ธรรมดาหกเกียร์เนาะสามารถบลูทูธ เอ็ม พี สาม พวงมาลัยสามก้านอ่า ระบบของเราเป็นระบบไฟฟ้า central lock แล้วนะลูกค้าลูกค้าขาลูกค้าลูกค้าเบาะของเราจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เนาะห้อง ด้านหลังก็กว้างขวางสำหรับลูกค้ามีเด็กเล็กเด็กน้อยโอ้เบาะขนุ่มดีแถวว่าคันนี้ไหมอ่าลูกค้ากินเจ๊กยังอยู่ค่ะ ลูกค้าเรามาดูไม
เลขไมล์
เออเลขไมล์เผื่อเผื่อเลขไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่แค่ สามหมื่นสามพันสองร้อยหก เค เอ็ม เท่านั้นเองลูกค้าคันนี้เท่ากับป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ หอบมาเลยค่ะสลิปเงินเดือนเนาะ statement อาชีพอะไรก็ออกกับเราได้ค่ะ ลูกค้า เงินเดือนหมื่นหกไม่จบที่ไหนมาจบที่เราธนาเดชออโต้ค่ะลูกค้าอ่าเราไปดูห้องเครื่องของเรากันดีกว่า เปิดได้บนเนาะวันนี้เนาะเซียวคือตัวน้อยแท้
เดี๋ยวไปตัดเอาเด้อ
โอเคค่ะ อุ้ย มา อ่ะขอตามโจทย์เซียวตัวน้อยอ่ะเรามาดูห้องเครื่องของเรากันเลยค่ะ ลูกค้าค่ะอ่ะห้องเครื่องของเราเอามา คิว ซี ยังอยู่ที่เดิมอ่ะลูกค้าเข้ามาถามว่าอ่ะทำไมต้องมีมา คิว ซี อ่ะมันเป็นคือว่าเขาเช็คก่อน ก่อนขายเนาะแผ่นเพจ อยู่ที่เดิมน็อตไม่ขยับค่ะลูกค้าคันนี้ด้านหน้า สวยๆหล่อๆเท่ๆอ่ะตัวสูงสูงค่ะสูงแน่สูงแห้งอ่ะลูกค้าค่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาหาเราเลยค่ะที่เพจนะคะ หรือว่าจะจิ้มที่มารูปโปรไฟล์หรือว่าจะโทรหาเซลล์นุชได้นะคะเซลล์นุชจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ลูกค้า ขอย้ำอีกทีค่ะ ลูกค้าเงินเดือนหมื่นหกที่ไหนมาจบ มาจบที่นี่เลยค่ะธนเดชออโต้นะคะ สาขาที่สองอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ